รถคันนี้สวยจริง สวยสุด ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีการรื้อการแกะอะไรเลยครับคันนี้โครงสร้างสวยมาก ต้องยอมรับว่าคันนี้สวยจริง ใครได้ไปถือว่าสุดคุ้มเลยแหละ อยากได้ Fortuner ไว้ใช้สักคันช่วงล่างสวยๆ สภาพรถดีๆ คันนี้เนี่ย ต้องรีบแล้วครับ นะครับ แน่นตึบเลยเนี่ย รถทรงตัวดีมากเลยด้วย ทรงตัวดีมากแบบนี้สงสัยต้องมีการเซ็ตช่วงล่างมาแน่เลยคันนี้ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ พี พี วี ยอดฮิตที่สุดตลอดกาล Toyota Fortuner สำหรับคันนี้ครับ Toyota Fortuner เป็นปี สองพันสิบห้า เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับ สอง สวยมากคันนี้ ใครอยากได้รุ่นนี้ หาตัวนี้อยู่ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code Boy แอดไลน์ คิว อาร์ Code Boy ครับ ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอน มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail เกี่ยวกับตัวรถกัน โคมไฟหน้าครับ ได้โคมไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็ได้ตัวไฟ daytime ตัวนี้เป็นตัว แอล อี ดี ครับ ด้านล่างจะได้ไฟตัดหมอกตัดกรอบด้วยโครเมียมครับ กระจังหน้าด้านหน้าได้ตัวหนังสือ Fortuner ที่เจ้าของเดิมเขาติดมานะตัวนี้นะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ขนาดใหญ่เลยเป็นโครเมียมสามชั้น มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมลงแม็กมาเรียบร้อยแล้วแม็กเป็นแม็กขอบสิบแปดครับ ตัวนี้ได้ขนาดยางมาที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ยางสวยๆยางตัวนี้ยางมิชลินเลยนะ ยางเป็นปี สองพันสิบเก้า ดอกยางยังลึกๆอยู่เลย ด้านข้างครับ กระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้ว ได้บันไดข้างมา คิ้วกันกระแทกข้างประตูได้มาครบ มาครับ เรามาดูประตูหน้าด้านซ้ายกันครับ มีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกตัวนี้ครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ มาดูแผงข้างประตูกัน แผงข้างประตูครับ วัสดุข้างบนเป็นพลาสติก ด้านข้างนี่เป็นหนังครับ สีน้ำตาลที่เท้าแขนเป็นหนัง มือเปิดประตูเป็นโครเมียม ได้ลำโพงเสียงแหลมมา ได้ที่วางแก้วมาด้านล่างนี้ ดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมาก รถคันนี้สวยจริง สวยสุด ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีการรื้อการแกะอะไรเลยครับคันนี้โครงสร้างสวยมาก เดี๋ยวดูกันไปทีละจุดเลยครับ มาดูประตูหลังครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ แล้วก็แผงข้างประตู วัสดุตรงนี้ที่เท้าแขนเป็นหนัง ได้โลโก้ตัว Fortuner มา มือเปิดประตูเป็นโครเมียม แล้วก็กระจกของเขาเนี่ยเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักครับ ครับตะเข็บเป็นอาร์คสวยๆเลย ต้องยอมรับว่าคันนี้สวยจริงใครได้ไปถือว่าสุดคุ้มเลยแหละดูด้านท้ายกันครับไฟท้ายได้มาเป็นตัว แอล อี ดี ครับได้ไฟเบรกมาตัวสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามฝาท้ายเป็นไฟฟ้าได้กล้องถอยมาครับนี่ กล้องถอยมาแล้วก็สเกิร์ตล่างสุดเป็นตัวท่อหลอกสองใบจริงๆท่อออกข้างขวานะครับ ตัวฝาท้ายเป็นเปิดไฟฟ้ามาชมครับ มาดูรายละเอียดกัน ดู ตะเข็บเลยครับนี่เม็ดอาร์คนี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูน็อต ฝาท้ายครับ นี่ อีกฝั่งเช่นกันครับนี่ น็อตฝาท้าย ดูเราตะเข็บครับ สวยกริบเบาะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบสำหรับการพับนะครับวิธีการระเบาะขึ้นวิธีการระเบาะขึ้นทำอย่างไรดึงตรงนี้ครับดึงให้พับลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาปุ๊บเอาตัวตัวนี้แขวนไว้นี้นี่ครับพับเบาะอีกฝั่งก็เช่นเดียวกันพับเบาะแบบนี้เลยสไตล์เดียวกันเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้ท่านผู้ชมครับ เบาะตัวหลังก็เดี๋ยวเราจะมาลองนั่งดูภายในกัน สวยครับ เดี๋ยวมาชมด้านขวาของตัวรถกันบ้าง มาเลยครับตะเข็บเพชรอาร์คมาชมกัน นี่ สวยๆเดิมๆไม่เคยแกะ อยากได้ Fortuner ไว้ใช้สักคันช่วงล่างสวยๆสภาพรถดีๆคันนี้เนี่ย ต้องรีบแล้วครับเมื่อเปิดประตูฝั่งคนขับเป็นปุ่ม keyless เหมือนกันครับ มาดูแผงข้างประตูครับ กระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยเนี่ย นะครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยตัวปุ่มพับกระจกปรับกระจกแผงข้างประตูก็จะเหมือนทางฝั่งซ้ายมือ มาดูตัวโครงสร้างหลักนะครับ นี่ครับตะเข็บเบสอาร์ค สวยงามจริงๆเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับไปดูความสมบูรณ์ความสวยงามของหน้าห้องเครื่องกันไปครับมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน มา ดูตั้งแต่ตำแหน่งน็อตเลยครับ น็อตฝากระโปรงครับสวยงามไม่เคยถอดครับ ดูด้านนี้ครับคานไฟตรงนี้ ดูคานหน้าเลยครับนี่เดิมๆเลยครับ คานหน้าเดิมดูเดิมทุกชิ้น แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คราบละอองของน้ำกลั่นแล้วก็เพจครับเพจตัวรถบอกรายละเอียดหมายเลขตัวถังแล้วก็หมายเลขเครื่องยนต์แล้วก็นี่ครับ น็อตฝากระโปรงครับ ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ม้าดีเซลนะ ไม่ใช่ม้าเบนซิน ม้าดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยเหลือเฟือเลย การขับโอเคเลย ถ้าจะเทียบกับตัว สองจุดแปด ต้องยอมรับว่า สองจุดแปด จี๊ดจ๊าดกว่านะ สองจุดแปด เขาจะอัตราเร่งหรือ สองจุดแปด เนี่ยเหมาะแนะนำสำหรับคนที่ใช้ทางในทางทุรกันดารนะที่ว่ามันเป็นทางเข้าป่าขึ้นดอยแล้วพวกเนี้ยพวกนี้ สองจุดแปด น่าใช้แต่จริงๆ สองจุดสี่ เหลือๆเลย สองจุดสี่ แต่ว่าอัตราการชาร์จการเร่งเนี่ยจะด้อยกว่า สองจุดแปด นิดนึง แต่ถือว่าประหยัดน้ำมันกว่าเยอะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับป่ะมาครับ เราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า FORTUNER คันนี้กันแล้ว ก่อนอื่นขอสตาร์ทเครื่องก่อน push start ครับเหยียบเบรกกด push start เลย มาดูที่ด้านบนกันก่อนเลยครับ คอนโซลด้านบนครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกครับนะ แล้วก็ดีไซน์ของตรงนี้รองลงมาเนี่ยเป็นหนัง หนังตรงนี้เป็นลิ้นชักด้วยนี่ เปิดลิ้นชักใส่ของได้ แล้วก็มีลิ้นชักใส่ของตรงด้านนี้ครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นคู่มือครับ คู่มือการใช้งาน มาดูเรื่องสำเนาตัวรถกันบ้างนี่ใหญ่ ๆ เลยเนี่ย รถปี สองพันสิบห้า ครับ สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ครับ เนี่ยนะ สองห้าห้าเก้า ปี สองพันสิบหก รถลำดับที่ สาม ครับ เอกสารชัดเจน ราคาหน้าป้ายอ่ะขายอยู่ เจ็ดสี่แปด มีส่วนลดให้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปฟังราคากันท้ายคลิปครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ เบาะเป็นเบาะหนังฝั่งคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะ คอนโซลตรงหน้าจอวิทยุลงมาถึงข้างล่างนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลายไม้นะ ตรงนี้เป็นหนังสีน้ำตาล มาดูวิทยุกันบ้าง วิทยุตัวนี้ติดเป็นจอ Android มาครับ มีระบบนำทาง มีอะไรบ้างมาดูกันบ้างมา มีระบบนำทาง มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีวอลเปเปอร์วิดีโอ การตั้งค่าตัวรถวิทยุนะครับ ตัวนี้มีหลายอย่างเลย จอ Android มา แล้วก็ตัว แอร์ ครับ แอร์ เป็น แอร์ ดิจิตอล ออโต้ครับ นี่ก็ตัวปรับอุณหภูมิ ตรงนี้เป็นช่อง power outlet แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ครับ แล้วก็นี่ที่ใส่ของนิดหน่อย ตรงนี้ที่วางแก้ว ที่วางแก้วมาสองตำแหน่งตรงนี้ครับ มาถึงตรงเกียร์บ้างครับ เกียร์มี step ตั้งแต่ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P แล้วก็มีตัว S นี่สามารถ shift เกียร์ได้ด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดเข้ามานี้แล้วกด shift เกียร์ครับ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ ในนี้ในหมวดของตัวเกียร์สำหรับตรงฐานเกียร์นะครับ อ่า แล้วก็จะมีปุ่มโหมด Eco ครับ แล้วก็เป็น Power Mode ครับ นี่นะ ตอนนี้ที่ใส่ของนิดหน่อย ที่เท้าแขนเป็นหนังครับ ภายในโดยรวมเป็นสีน้ำตาลครับ น้ำตาลตัดโทนดำ ลิ้นชักใส่ของครับ ซึ่งใหญ่พอสมควร เก็บของเก็บนู่นนั่นนี่ได้ มาดูด้านบนบ้างครับ ตรงคอนโซลเลยลงมาด้านบนวิทยุนี่ก็เป็นช่องนาฬิกา แล้วก็จะเป็นตัวเลขไมล์นะครับ มาดูถึงเรือนไมล์กันบ้าง รถคันนี้วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโล รถปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก อายุรถประมาณ แปด ปีกว่า แปด ปีกว่าเนี่ย ก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าถ้าปี สิบห้า ตอนนี้ก็จะเป็น เก้า ปี ตอนนี้ สิบห้าจุดสิบหก ก็จะเป็นประมาณ แปด ปีกว่า รถวิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น โลครับ มาถึงพวงมาลัยครับ มี paddle shift ที่พวงมาลัย ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ ที่เราดูในหมวดเกียร์เมื่อกี้นี่ครับ ที่มีตัวสามารถเข้า step ตัว S เนี่ย สามารถเล่น paddle shift ได้ ฝั่งซ้ายมือครับ เป็นหมวดเกี่ยวกับ ควบคุมระบบตัว multifunction ฝั่งขวามือก็เกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ครับ เกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับ ตัวก้านตรงนี้เป็นลายไม้ แล้วก็เป็นออกสีน้ำตาลลายไม้ครับ ด้านบนมั่งมา ม่านบังแดด มีไฟส่องสว่างมาให้พร้อมกระจกส่องหน้า และตัว ดัดเพดานด้านบนได้ที่ใส่แว่นมา ได้ไฟ ส่อง สว่างมาครับ ดูแผนที่อ่ะ ฝั่งของผู้โดยสารเช่นกัน ได้ไฟส่องสว่างมา แล้วก็ได้กระจกส่องหน้ามา โดยรวม feel การนั่งถือว่าดีครับเบาะปรับ ไฟฟ้าได้แปดทิศทาง feel การนั่งบอยคิดว่าสำหรับการขับขี่ในตัวเนี้ย Fortuner ที่เป็นโฉมเนี่ย มันไม่เหนื่อยละ เมื่อก่อนที่เป็น SUV ตัวรุ่นโฉมก่อนๆนะพูดสมัยไปถึงตัว SUV ตัวก่อนๆเลยนะ มันจะนั่งแล้วดูจะจะดูเหนื่อยๆแต่พอตัวเนี้ยออกมาสไตล์มาแบบ feel การนั่งเหมือนรถยนต์รถเก๋งเลย เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่สองครับ ว่านั่งสบายไหมไปชมกันครับไป มาถึงผู้โดยสารตอนที่สองกันแล้วครับ เดี๋ยวขอดูขอดูเบาะตัวการเอนเบาะหน่อย มา โอ้โหเอาสักระดับนี้ก็พอเดินทางต่างจังหวัด นี่แบบนี้ครับ เดินทางไกลๆสบายเลย ตอนที่สองนี่ก็ถือว่านั่งสบาย ถ้าปรับเบาะแบบนี้นะ legroom เหลือๆ headroom เหลือๆ เดินทางไกลๆเนี่ย ไม่เหนื่อยเลย เมื่อกี้บอยนั่งอยู่ฝั่งตำแหน่งของคนขับก็ถือว่าสบายแล้วนะนี่ถ้าผู้โดยสารนั่งสบายมาก มาดูที่วางแก้ว นี่ ได้ที่วางแก้วมาครับ อ่าแต่ถ้านั่งกันสามคนหมอนรองศีรษะก็รองรับสำหรับผู้โดยสารได้สามตำแหน่ง เบาะตัวนี้สามารถนั่งได้สามคนไม่ได้เป็นตัวนูนขึ้นมาสูงมากนัก ประทับใจตัวไฟ เอ ซี ครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ ได้ไฟบ้านมาด้วย ได้ไฟบ้านมาแล้วก็ได้ตัว power outlet ชาร์จชาร์จแบตหัวหัวจุดบุหรี่ตรงนี้มาครับ ผู้โดยสารตอนที่สองถือว่านั่งใช้ได้เลย ปุ่ม control แอร์มา ปุ่ม control แอร์ครับนี่ เกี่ยวกับ ระบบพัดลม หรือจะกดเป็น auto ก็ได้ ปิดแอร์ตรงนี้ก็ได้ แอร์เป็นแอร์ราวครับ ยาวถึงตอนหลังเลย เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่สามครับ และการพับเบาะของตัวนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันไปมาครับ มาชมผู้โดยสารตอนที่สามกันนี่ พับเบาะขึ้นแบบนี้ ตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยนะ มา เข้ามานั่งกันดู อ่ะกล้องพับพับพับเบาะนี้ไปเลยจะได้เห็นภาพ นี่ครับ อ่ะนี่เลย นั่งได้ตัวใหญ่ๆบอยนั่งได้ถามว่าอึดอัดไหมเข่ามันชนแน่นอนเพราะว่าที่นั่งตรงนี้ถ้าตัวเล็กๆกว่าบอยเลยนั่งสบายเลยแต่ headroom บอยมันจะมาติดตรงช่วง slope เนี่ยถ้าตัวเล็กๆอ่ะโอเคเลยครับนี่ผมที่ปรับแอร์อยู่ตรงนี้ อ๋อแอร์ถือว่าเย็นครับเย็นข้างหลังเลยใช้ได้ครับ feel สำหรับการนั่งหลังเบาะสำหรับเด็กนะเบาะสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ตัวเล็กๆใช้ได้เลย มันเอนได้มากไหมเดี๋ยวลองลองเอนดูมา นี่นี่คือเต็มที่แล้ว ก็ถือว่าเดินทางได้ครับถ้าต้องเดินทางไกลๆแล้วถ้านั่งสไตล์เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้อึดอัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าขาเนี่ยมันจะยืดออกมาแบบนี้ไม่ได้เท่านั้นเองก็นั่งตอนที่สองจะสบายกว่านั่งหลังสำหรับเหมาะสำหรับเด็กครับ ไปเดี๋ยวไปลองขับขี่กันการขับขี่เป็นอย่างไรไปชมกันครับไปมาครับเรามาลอง test drive เจ้า Fortuner คันนี้กัน สองจุดสี่ วี เครื่องยนต์ สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เดี๋ยวขอดูช่วงล่างก่อน อ่ะเดี๋ยวลองโยกพวงมาลัยซ้ายขวาดูครับเนี่ย นะครับแน่นตึบเลยเนี่ยรถทรงตัวดีมากเลยด้วย ทรงตัวดีมากแบบนี้สงสัยต้องมีการเซ็ตช่วงล่างมาแน่เลยคันนี้เดี๋ยวไปดูกันชัดๆกัน ขับดีอ่ะ feel ดีอ่ะ feeling ของการขับการนั่งอยู่ในตำแหน่งของพวก พี พี วี พวกนี้มองเห็นทัศนวิสัยในการมองชัดเจนเลยครับ ชอบครับคันนี้คันนี้ชอบคือด้วยความที่เราได้ test drive ตัว Fortuner มาหลายคันแล้วแต่คันนี้บอยรู้สึกว่าช่วงล่างใช้ได้เลยเยี่ยมเลย เดี๋ยวลองดูอัตราเร่งของ สองจุดสี่ บ้าง นะครับลองกดคันเร่งดู เนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเกียร์เปลี่ยน smooth ด้วย โหนิ่มมากคันนี้ อยาก ดูช่วงล่างเร็วๆละเดี๋ยวไป เราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกันทำไมรถ ช่วงล่างถึงตอบสนองได้ดีแบบนี้ไปดูกันครับว่าขึ้นหอยดูกันเลยว่าเป็นอย่างไร มาครับเรามาดูช่วงล่างของเจ้า Fortuner คันนี้กัน ตัดภาพก็มาเห็นชัดๆเลยนะครับโช้คเป็นโช้ค Profender ปรับระดับได้นะครับนี่มีตัวปรับระดับตอนนี้บอยอยู่ที่ระดับสี่ได้ arm มานะครับได้ arm มาได้โช้ค Profender นะครับดูอีกข้างเช่นเดียวกันนี่ สวยๆเลย ตัว twin arm ได้มาดูข้างใต้ท้องรถครับ ไม่มีคราบผุคราบอะไรนะท่อทั้งใบไม่มีผุเลย ครับมาดูด้านหน้าบ้างครับเนี่ย เช่นเดียวกันครับ โช้คเป็นของ Profender นะเดี๋ยวตัวตัวตัวปรับระดับอยู่นี้เนี่ยกล้องจับ เห็นไหมครับ ตัวปรับระดับโช้คอยู่นี้ ได้โช้คมาได้ช่วงล่างมาเซ็ตช่วงล่างมาอย่างดีครับตัวนี้ โอ้โหบูทยางทุกอย่างสมบูรณ์เลยเนี่ย ยางปีกลงปีกนกเยี่ยมครับ สวยงามดูใต้เครื่องครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแห้งสนิทเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับป่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Fortuner คันนี้ท่านผู้ชมได้ชมทุกซอกทุกมุมแล้ว ขึ้นหอยดูช่วงล่างแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง ได้ชุดโช้คได้อาร์มได้ทุกอย่างมา ถือว่าน่าใช้งานครับ ตัวนี้สำหรับคันนี้ใครถูกใจหาอยู่ Fortuner ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ตัว สองจุดสี่ วี ขับ สอง ใครหาอยู่ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอย add ไลน์หาบอยครับ ได้เป็นเจ้าของรถแน่นอนครับ มาถึงตอนสำคัญแล้วเรื่องราคา สำหรับเรื่องราคาครับ บอยขายท่านผู้ชมเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้กันเลยนะครับ ถูกใจรีบ add ไลน์หาบอยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.